สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาชมกับรถแท็กซี่ปลดป้ายนะคะ สีสวยเลยค่ะ Toyota Corolla ALTIS นะคะ รถยนต์ตัว E ปี 08 เครื่องยนต์ 1ZZ 1800cc เกียร์ธรรมดานะคะ ราคาเงินสด 95,000 บาทค่ะ ขายเงินสดอย่างเดียวนะคะ ไม่มีการจัดไฟแนนซ์นะคะ รถมีเล่มบุคคลพร้อมโอนได้เลยค่ะทุกท่าน รถยนต์เกียร์ธรรมดา เบาะเปลี่ยนใหม่ ไฟหน้าเปลี่ยนใหม่นะคะ รถอยู่ที่บางบัวทองจังหวัดนนทบุรีค่ะ คันนี้นะคะ ใช้งานได้ปกติวิ่งทางใกล้ทางไกลได้สบายค่ะ เครื่องดีแอร์เย็นนะคะ ภายในสวยเบาะนี้หุ้มมาใหม่หมดเลยนะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าค่ะ สีสันรอบคันสวยเงางามนะคะทำมาใหม่เช่นกันค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ 95,000 บาทขายเงินสด ติดต่อคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกับผู้ขายโดยตรงได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรและ ID Line ใต้คลิปนี้เลยค่ะ 2 ช่องทางสำหรับการติดต่อนะคะ สนใจเน้นติดต่อกันโดยตรงเท่านั้นนะคะ เพราะแอดมินเพียงมาแนะนำให้ชมค่ะ ไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้านะคะ วันนี้ต้องลากันไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ